อ่ะสวัสดีครับเอ่อ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชมคือมื้อนี้เพิ่นเอาเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เอ่ออยู่สถานที่ใหม่ท่านผู้ชม เอ่ออยู่สถานที่ใหม่มองใกล้ๆกับเอ่อปู่ย่าจอมปลวกที่พ่อทองแหล่มาขอนะครับเนาะท่านผู้ชม มาที่นี่เบิ่งเอ่อผู้เพิ่นเอ่อจังนุ่มอามเอ่อมาครบทีมงานครับมื้อนี้มี เอ่อ ครบครบบ่เนาะเอ่อมาวินชาแนล ป้าต่อยคนมีเซนส์หนุ่มอามคนเดิมเออน้องน้ำชาแนลครับอ่าพ่อทองแหล่คนเดิมด้วย เออมื้อนี้มาแสดงความยินดีกับหม่องที่อยู่ใหม่กับ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มาแสดงความยินดีกับหม่องอยู่ใหม่เพิ่นอยู่อุดมสมบูรณ์ ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่ ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อน เอฟซีผู้เพิ่นก็ต้องชมอยู่นะครับเนาะ ผมก็สิบ่เว้าหยังหลายครับนะผมก็แค่สิตั้งกล้องให้เพิ่นเบิ่งบรรยากให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศแต่ว่าผมสิมาขอจริงๆอยู่แต่ว่าเอ่อคลิปนี้ผมสิตั้งกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศ ผมก็สิอยู่ในกล้องครับว่าผมสิตั้งกล้องของพ่อทองแหล่คนเดิมนี่ เอ่อให้หมู่เจ้าเบิ่งว่าเป็นไดแต่ว่าสิบ่มีคำเว้าคันมีคำเว้าก็อยู่ในหั่นล่ะครับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิมาขออยู่เนาะเอ่อเป็นโค้งสุดท้ายกับปู่ย่าจอมปลวก เป็นมาอยู่ใกล้กันแล้วศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ มาอยู่นำกันนะผู้ชมนี่ครับนะนี่ครับนะบรรยากาศของอืม อันนี้ก็บ้านทาสบอนี่นะ สถานที่อยู่แห่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่หมู่บ้านนี่นะครับนะท่านผู้ชม น้ำห้วยขึ้นครับ เออน้ำห้วยขึ้นนะนี่เบิ่งนี่ปู่พญาเตาเอองวดนี้ผมยังไม่ได้ไปปู่พญาเต่าเลยครับนะ เดี๋ยวผมสิไปให้ก่อนท่านผู้ชมมื้อนี้ที่อะไรเนาะเออเดี๋ยวก่อนโอ้ยพอแล้วก็เดิมเจ้า แม่นเด้อครับนะเอาอันเที่ยวนี้เป็นบุญไงน้ำเพิ่นไปงานไปเบิ่งสถานการณ์ของหนุ่มอามคนเดิม เพิ่นเสียจังไดผมสิถ่ายทำแต่ว่าผมสิบ่เว้าสิบ่ได้ยินเสียงเว้าผมสิตั้งกล้องไว้ท่านผู้ชม โอเคบ่ครับนะอ่ะเดี๋ยวสิมาขอจริงจังก็คืออีกเทื่อนึงของพ่อแต่คนเดิม อืมหมู่เจ้าฮู้ตัว ข่อยศิลปินเดียว เออครับนะนี่ เดี๋ยวครับบรรยากาศของเออ จะไม่ได้เขียนวันมานี่มองอยู่ไหมเพิ่นโอ้ อลังการคักแท้ นี่ครับนะโอ้ยจะเป็นงามคักปวดเนาะโอ้ย ต้นหมอกต้นไม้อืม นะ นี่คือบรรยากาศขณะนี้เวลา เอ่อ สิบสองนาฬิกาตรงเที่ยงครับอ่ะ เอออยู่บ้านข่อยเด้แต่ว่าในกาข่อยเด้เดี๋ยวเขามูเจ้าอาจสิฮอดแล้วหรือว่าต้องฮอดก็ก็ซ้ำแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวต้อง แล้วแต่ยุคของมือผู้ใดเนาะถูกยกอ่ะ นี่ครับด้านี่ก็อ่ะนี่ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยเพิ่นผมสิตั้งกล้องไว้ให้ให้ฟังเพิ่นให้ ว่าเพิ่นสิเว้าจังไดเพิ่นหนุ่มอามนี่เพิ่น ทุ่มเต็มที่ครับอ่ะฟังเพิ่นเว้าผมสิบ่เว้าอิหยังดอกผมบ่จังชี้นะบ่แล้วคนเดิมนั่นน่ะวินาทีโอ้ยเอา เออแล้วก็เนาะไปไปนี่ อืมเอา บนหันกับขั้นนี้ครับนะ บนหันกับขั้นนี้แหละครับนะที่ออกท่านผู้ชมเบิ่งครับนะครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับนะ เออมันออกเท่าไหร่เนาะ แปดหกห้าเออเออเออคันนี้ที่สามแปดห้าเก้าเก้าเก้าหกตัวเดียวกันไม่ต้องเรียกว่ามาแต่ใดนี่นะครับ โอ้ยเคยบอกแล้วนี่ก็แล้วนี่คันหนึ่งนี่ คันนี้ที่เราว่าไว้เรื่องไอ้หนึ่งกันยานี่มูเจ้า อื่นเพื่อนนี่ละอืม นี่ของแท้ต้นนี่ เอออืม แปดหก แปดหกเอ่อเก้าเจ็ดถึงเรียวนี่คือหกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วก็เราโอ้งามตัวนี้โอ้เยอะ อันนี้ก็เกิดขึ้นนะครับผมต้องเรียกบอกมาจากไหนเกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ ของคอยเป็นตัวเลขวะนะครับเนาะนี่ครับนะธรรมชาติของภาคอีสานบ้านข่อยละเอียดดีเหลียว บิ้งนี่แล้วนี่ นั่น ยางดูดูไม่เจ้าว่าไผ่เจ้าคิดเอานะครับเนาะผู้ไทยบรรยากาศเบิ่งซื้อดอกอื เดี๋ยวอื ว่าไหนเป็นไหน ว่านุ่มอามนี่เพิ่นเฮ็ดจริงนะครับนะ คันว่าสิเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดจริงไอ้ซุ่มพี่น้องชื่อว่าเม่นมากเสียงสั่นก็อ่ะเออบ่ได้ว่าเจ้านะอ่ะ อ่ะ เพิ่นเพิ่นทีมงานว่าคนเดียวเพิ่นเฮ็ดมีบันไดขึ้นลงเพิ่นไปลงไปดื่มไปน้ำไปอาบน้ำแล้วผู้ชมโอ้ คือบาดอุเบียแท้ กินวันมานี่นี่แหม่อืม คือบุญวาสนาเพิ่นสูงสมกับโอ้ยเขาได้โชคให้ลาภหมู่เจ้านี่เขาถือกันเป็นเจ้ามาจักล้านจักแสนอืม นี่ครับนะนี่คือบรรยากาศของ เออเพิ่นสิมีเอ่อมาไหว้มาหยังเชิญเจ้าแม่เจ้าหยังสตัว เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้โอ้ย เออเบิ่งเพิ่น เออทีมงานนู้นว่าคนขยันกันแข็งคักบ้าวุดหมู่เจ้าหูตัวนะครับเนาะ หมอนี่ แกว่า แกว่าสามคืนบ่นอนก็ได้พอนะคันแม่นคันคันแม่นงานแบบคล้ายๆกับว่าแบบจังไดล่ะเอ้ยแกว่าเออบ่คิดอิหยังก็ได้บ่ดอกโอ้เก่งตัวอ่ะ นะมาคมหน้าคอยตากันเลยหรอกแต่ว่าบ่าวแพกนะผมบ่เห็นหน้าเห็นตาบ่าวแพกทีมงานว่าคนเดิมเห็นแต่พ่อกับแม่เพิ่นกับเออเออกับไผเนาะกับลูกสาวเพิ่นโอ้ยหมดน้ำตัว เนาะเอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเอาบรรยากาศนะครับนะผมสิบ่เว้าหยังหนึ่งสองสามอืม ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้ว
แม่เยอะมากๆ
แต่ว่าสัตว์ประสัตว์นะ
หน้ามาวินนะนั่นแหละคือ เอฟ ซี ส่งมานะครับ เอฟ ซี ให้ผมมาซื้อแล้วก็ผมก็เลยว่าเอาทุกสีเลย
มีแต่ชุดงามๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ นะ แต่ว่าเราเราออกแบบถูกนะพี่อ่ะเฮ้ยกำลังจะว่าพี่วินมาดีเฮ้ย เป็นเบาไปสิเนี่ย ไอ้วิน
ใช้สูตรไข่ ใช่ละ
เอื้อนพีช
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมานั่ง
เอาเอาเอาศาสตร์เย็ดต่อยไอ้
สาธุแล้วรถก็มีตลอดให้ล่ะ
มามามา
ศาสตร์ไปมาปูเป็นนางก้อน
มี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 
ท่านผู้ชมมาตั้งจิตอธิษฐาน
อ่าเนี่ยจุดแล้วเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเย็บพอดีจุดแล้วเนาะ
แม่นห้องบ่ายถูกใหม่เบิร์ด
ไม่ไว้ก่อนมาละ
แม่นก็คือเดี๋ยวให้เจ้าให้เพิ่นไหวก็ไหวก่อนก็ได้
อ่ะโอเคนะครับ พร้อมกันทุกคนทุกท่านหรือยังถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว แต่ผมยังไม่พร้อมนะครับ ผมจุดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต้องแหลกเอาศาสตร์มาหัดผมก็ลืมมาศาสตร์แล้วนะครับเดี๋ยวมาปูต่อ
ศาสตร์ไม่เห็นแล้วนะ
ให้ผู้คน
ร่วมด้วยช่วยกันเด้อพวกเรานะครับ
แกเอาสาดเพิ่นนั่นมาป่วยเพิ่นน้ำแน่
นั่งเด้อนั่ง
วันนี้มาเอาบุญน้ำกันมาขอโชคขอลาภน้ำกันนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนจะเปิดเผยเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีองค์ใหม่ซึ่งหน้าคล้ายละไม้คล้ายกันมากนะพ่อเนาะ
กลางเลยนั่งเจ้า
ดึงสารลงไป
เออเจ้านั่งหัน
ผมขออนุญาตเด้ออย่าทองสับพี่นะครับ
จะสองสักปีนี่
ทองน้ำโมสามจบพอเด้อเอาโอเคเด้ออ่ะไหวพร้อมกันครับผมเอาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนวรรณมณีลูกหลานนุ่มอามคนเดิมและทีมงานทุกคู่ทุกคนป้าต้อยมาวินหนองน้ำท้องเลอ่าพออำนวยพอเจยและพอยังก่อน
ใช่
พอมีใช่พอชาบันเด้อเด้อเด้อแม่เด้อมื้อนี้อ่ะพอชาบันเออมื้อนี้จะแม่เอ้ยหลังจากที่ที่แม่ให้ย้ายจากมังหันมาอยู่มังนีก็ถือว่าเป็นหม่องลมโซ่ลมไส้เนาะเออหม่องอยู่หม่องดีแล้ว
ครับ
มื้อนี้ก็ลูกหลานก็สิมาเปิดประทุนเลย
โอ้
คือขอเลขทูบกับจุดเลขหางประทัด ขอรอเลยล่ะเนี่ยตัวนี้ล่ะของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ได้แม่เด้อจัดให้ลูกหลานแม่ทุกคู่ทุกคนที่เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยให้เพิ่นได้ถือสามตัวตรงๆหรือถือรางวัลที่หนึ่งหรือว่าพออำนวยเนี่ยก็จัดรางวัลที่หนึ่งให้พอแล้วโหลดนะแม่นะงวดนี้ปังๆได้แม่เด้อสาธุเออเออบ่เว้าหลายยายห่างอืม
มีรวยที่ความทุกท่าน
ถ้าเป็นพอต้องเลยกันเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆครับ
เจ้าก็ได้จานตะพ่อเนาะ
อืม
คุณผู้ชมจะไปซ่านะ
คนนี้พอต้องแลเพิ่นซื้อนมเปรี้ยวมาให้ข่อยเด้
เอาก็เห็นว่าลูกบ่บ่เคยเห็นลูกกินข้าวยังเถื่อแม่นผู้ชมโอ้ยลูกไส้ย่านแกเป็นลมครับย่านเพิ่นเป็นลมซื้อนมมาให้เพิ่น
อ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปอ่ายอดรวมให้ฟังนะครับนะครับผมนะอ้าวเอามองนี้เลย ยอดรวมนะครับ สร้างศาลแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ ผมนะ สร้างศาลแม่ตะเคียนวันนี้ทั้งค่าอาหารเครื่องดื่มค่าแรงสร้างค่าติ๊บค่าค่าเคนรถจกค่าน้ำหมอกน้ำมัน อีกหินปูนทรายอ่างบงอ่างบัวต้นหมอกต้นไม้รวมทุกอย่างแล้วนี่ เป็นทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับผม
ตบมือให้นะครับ
ตบมือสดๆนะครับผมนะ
สวดสวดโอ้ย
สี่หมื่นเก้า พันหกร้อยแปดสิบบาทครับผม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอีกสองบิล
เอาอีกสองบิลบาทเอาต่อยอดอีกนะครับผมนะ
ผมไปซื้อ
ต่อยอดอีกเพิ่งจะซื้อของมาอีกนะรวมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องคิดเลขไว้ไหนบ้าง
อ๋อมีการต่อยอดซ้ำ
เอามีตัวเนาะ
เจ้ายอดทำกฐิน
อ่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบบาทนะ บวกอีกอีเวอร์ก่อน
บริเตรถ
สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบบาทเนาะบวกหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็บวกหนึ่งพันสองร้อยเก้าบาทศูนย์เก้าเป็นทั้งหมด เดี๋ยวนะว่าแมนตัวนี้ผิดผิดตัวนี้
เอาดี
สอง
เปล่าหลาย
ศูนย์ศูนย์หนึ่งพันสองร้อยเป็นทั้งหมดห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม
เก้าสิบ
เอ้า
นี่
ๆบอกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบอกแล้วบอกแล้วชี้บอกแล้วเออ
ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
เก้าเก้าสิบ
อ่า
โอ้ผมรู้ผมคนนอกคนคุณมักจะขับ
เก้าเก้าศูนย์
น่าจะขักเลยว่ะเห็นว่าบางราศีเขามาหันเขาว่า
เลขทูปเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เออเขาเขาตรงกันขัก
เพราะมันตัวแรกเก้าตัวที่สองศูนย์เห็นแล้ว
เอาแล้ว
อีหลีเลขทูปเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะครับ
เลขทูปเก้าศูนย์
คนลุกผมหัวเลยโอ้ยตายตายตาย
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เก้า
เท่านั้นละ
สามเก้าศูนย์
อันนี้ก็เก้านั่นก็เก้าขอเอาไป
บินแรกกับแปดศูนย์บินที่สองกับมาลบลบกันเป็นเก้าศูนย์เพิ่มอีกแต้มหนึ่ง
เก้าเก้าศูนย์
มา เดี๋ยว
ผมจะเอาประทัดไป
อย่าพึ่งนะ
เอาอย่าง
ขอขยับขยายพื้นที่หน่อยจะทำการแสดงเห็นเบิ้ง
พี่ไอ้พี่ไอ้
ฮะ
เอิ้นเพิ่นบ่เอิ้นเธอ
พี่ไอ้
ไม่ได้เอิ้นลูกเป็นพี่ไอ้
ตายสับตัวเลยพ
ก็ลังว่าเจ้าของงาม
เนี่ยข้ามมาแขวนที่ข้างบน
เห็นไหม
ประทัดกับแขวน
ผมกำลังคิดว่า
นะคะท่านผู้ชม
เข้า
ทุกท่านครับ เดี๋ยวพอเจอมา เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เอาวิน มาประธานมาพี่น้อง
ด้วยเขาไม่ได้คาราบาวคนนี้เดี๋ยวขอคาราบาวก่อน
แม่เอ้ยมือใส่ละแม่แขนดิใส่แขนไหมล่ะ
ไปไป
ใช่แล้ว
ใส่ละแขนเอานี่บ่ที่มุ้งเหนียวเนี่ยอ่ะแม่เอ้ยจับเดี๋ยวประธานอยู่นี่เด้อลูกหลานสี่จุดอ่า
แท้
งวดนี่ของงวดประจำวันที่ยังก่อนหนึ่งกันยายนนี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะ
ครับ
อ่ะทุกทุกท่านพร้อมที่จะดูยังถ้าพร้อมถ้าพร้อมที่จะดูแล้วกดหนึ่งมา กดหนึ่งมานี่แหละรอดลุ้นหนึ่งจะดีแล้ว
กดหนึ่งมาค่ะท่านผู้ชม
กดหนึ่งมาครับ
ป้าพูดภาษายาอ่อนเลย
ขอนุ่มอามหันปะ
ตาแก่เยอะนะ
เห็นปะ
น้ำก็ร้อนค่ะอาเพิ่งกดหนึ่งมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวถือเลยอ่าโอเคครับ
โอเคท่านโอเคบ้าน
เปิดศาล สองคนหรือเปล่าระวังผมแม่นะ
ตึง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 ตัวต้องคาราเปิดสาร
นี่
อืมท่านผู้ชมจัดจัดส่งผม
เห็นหรือยัง มา
ว้าว
เอากล้องไปดูใกล้ๆกัน
ไป
ไปนะเอากล้องไปเลย
โอ้ยงามคักแท้ โอ้ย
มาเอากล้องดูใกล้ๆมาต่อยมาวินเร็ว
โอ้ยตายตายเอาอันใดมากกับผู้เจ้าผู้งาน
นี่ครับทุกท่าน
จะมันสมส่วนกันคักอุบรุเบียท่านผู้ชม
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
แม่ตะเคียนวรรณมณีครับผม
อู้
ต้องอันพี่จะต้องปัดขนตาขึ้นให้เจ้าแม่นะ
ใช่
ว้าสุดยอด
อืมถูกงามแท้
แต่เจ้าแม่ตะเคียนวันมานี่สุดยอดครับท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้
เดี๋ยวผมสิเบิ่งท่าทางเพิ่น
เนี่ย
ว่าเพิ่นสิเคยใจเพิ่นนี่ ค่าเทียบมันคิดคือจังผมเว้าเนาะ
แล้วแล้วแล้วหน้าคล้ายๆกันกับแม่องค์นี้นะ เหมือนกันเลยนะ นี่ครับ
สังเกตมองได้มาเหมือนกัน
ฮะ สังเกตตุ่มใสตรงแก้มอ่ะ
แก้ม
อ่า
อันนี้นี่คือดั้งเดิมที่แดก
แมนดั้งเดิม
อันนี้คือร่างของที่สองเพิ่น
นะคะท่านผู้ชม
นะครับ
ขนาด
เพิ่นแยกร่างเลยครับท่านผู้ชม
ซ้ำ คนจริงเลยค่ะท่านผู้ชมนี่
นี่ครับ
อย่างงามเลย
สวยงามมากๆครับนี่นะ ตั้งแต่เท้านะครับ
เห็นบ่ตัวเลขเห็นบ่
ตรงนี้
เดี๋ยว
เบิ่งข้างๆตาดีตัวใด
เลยนะครับ
ผมขอชมคนก่อน
เบิ่งรูปทูบนะ
อืมสวยงามปะ
ท่าทางเพิ่นนี่งามทั้งงาม
ความสูง
อืม
แต่ว่าจิตใจเพิ่น
โค้งสูงซ้ำๆคนเท่าเลย
เออยังไม่รู้จักฉันอยู่เหรอ
นี่ฮะ
ก้อยคนหัวลูกครับผู้ชม
ท่านผู้ชมสวยมากๆนะครับ
เบิ่งเบิ่งท่าทางเบิ่งที่ล่ะ
อ่า
เออเดี๋ยวจัดใหญ่โอ้ยกับนะอ่ะ อ่ะพอต้องเรียกให้อันนี้เป็นคลิปแบบ เอองานสร้างกันอย่างเพิ่น
สวยงามมาก
เดี๋ยวเออจัดเต็มๆเออโดยเฉพาะพระต้องเรียกศิลปินเดียว
น้องน้ำบอก
กสิมา
สูสี
จัดทั้งสองอันเลยยิงนกตัวเดียวได้นกสองตัวมีเออปู่ย่าจอมปลวกกับ
สูสีกับองค์นี้นะ
เออเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีอยู่ใกล้กันนะผู้ชมโอ้ ผู้เจ้าระวังไว้ด้วยอย่าลืมเอาเอามือนี้เออคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็ได้ ขอให้มือเจ้าโชคดี เอ่อเดี๋ยวเต็มๆของผมกะสิมาตั้งหาก
สวยไหมครับสวยไหมครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆสวยๆงามทุกท่าน
มาก ๆ นะครับ
เออสวัสดีราตรีสวัสดิ์ว่าไว้บาดไปอืม